Nej.
อยู่ที่สีขาว
Jag kan inte dra av den här vita uppe.
นี่ไงก็เอาพินเสร็จนี่
Jag använder pinsen men den är för stort hår så att.
พยายามแยกสีขาวมันออกจากเพื่อน
Nej, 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 nej.
เอาใหม่สิเอาใหม่
Mm.
โอ้แล้วตรงนั้นนะขั้นคันภูมิ ให้แม่นั่งข้างล่างหน่อยภูมินั่งข้างบน เอา
Hur är det då? Hur ska det gå ner?
เอา
Okej.
คันคันฮอตคันเทฮอตทูสันหัวระ
Ja.
กร
Jag fick inte rätt.
ถ้าสิได้ผมงอกแม่ออกมาผมดำแม่ออกหมดหัวกะคัก
Jag kan inte nå den vita.
โอ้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 เอาออกทีละเส้นไงภูมิจับมันทีละเส้นอย่างเงี้ย
Jag försöker.
เอ้ยเนี่ยทำจับทีละเส้นมันลูก
Oj då.
อ่ะ เห็นไหมเห็นผมขาวมันไหมที่มันโผล่ขึ้นมาน่ะอ่ะ
Ser jag många vit på den här sidan.
เอออย่าเบาดังมงเงาบีด
Jag får
<laughs> มันเยอะมากเลยนะภูมิ
nog dra.
เออเอาออกเอาหยิบออกทีละเส้นอย่าเอาอย่างนั้นหยิบทีละเส้น ไป
Sen.
Försök to separat dem. Försök to separat till bara ett bara ha bara ett vit.
Hej hej. Äta lite bila.
Papp, gå bort, du luktar.
Äta lite bila.
เขาไปเขาไก่แล้วของขี้แตกกันบ่
Alltså
อย่ามาเสนอหน้า
äta.
เอาใบซ่าก็ยังมาบอกหมู่อีก
Okej. Ha?
ถอยออกไปจากเขาให้พี่ภูมิหาให้แม่มาภูมิมา ต่อให้เสร็จ ได้ออกได้มาสองเส้นกะ มีแห้งเติบเด้ออ้วน
Nej, jag kan aldrig nå den.
เอาไหม
Hjälp.
Nej, det är
ทีละเส้นสับพรอดม
Jag vet.
ไอ
Nej. Förlåt.
ทีละเอ็นบ่ละเอ็นเอ็นเออ แยกมันออกหายกันมัน ให้มันออกจากกันจนว่ามันเหลือผมเส้นสีขาว
Här är någon.
อืม
Det är svårt för mig att veta vilket som är vilket och vilket som inte är vilket.
เอ้า มันก็สีขาวกับสีดำมันก็แตกต่างกันอยู่นี่ลูก มันไม่ได้ยาก
Ja,
เลย
men du, solen lyser på dina hår så att det liknar som att de är grå.
โอ เคเออแมน
Det är det som är svårt.
เอาก้มลงก็ได้ให้มันแสงไม่ให้มันโดนแสงก็ได้ จมว่าแสงอันผมแม่สีเดียวกันเมื่อทั่วแสงมันนั่นมันเงา
Jag Ah! Nej!
เหม็นขี้ผู้ลังคน
Nej! Jag kan inte jobba.
เหม็นขี้ผู้ลังคน
ค่ะ
ต้องทำอะไร
What a team.
ชิป
Deep.
ใครขี้แตกเขากันหายใจเล่นบ่อ้วนไอ้พุ่มอ่ะ ถอยออกไปก่อน เอออุ้ยถอยออกไป เดี๋ยวพี่ภูมิจะเป็นลมกินต่อได้อีกอยู่
Jag måste lura. Nu äta.